สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ประจำค่ำคืนวันนี้กันนะครับผมวันนี้วันศุกร์นะครับผมเป็นวันสุดท้ายของเดือนเมษายนแล้วนะครับ 30 เมษายนนะครับผมวันนี้มีฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับในช่วง เข้าสู่ช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับผมวันนี้วันศุกร์นะครับก็ วันนี้นะครับเรื่องของทีเด็ดจัดมาเหมือนเดิม2คู่นะครับผมก็จะเป็นเกม พรีเมียร์ลีก1คู่นะแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น DFB โพคาวนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับผมก็ เดี๋ยวไปว่ากันเลยละกันนะครับผมไปดูคู่แรกก่อนนะครับจะเป็นเกมระหว่าง แวร์เดอร์เบรเมนครับ จาก บูเดสลีกาเจอกับไลป์ซิกอีกหนึ่งทีมจากบูเดสลีกานะครับผมก็เป็นศึกฟุตบอลถ้วยนะครับก็ส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะ ใสๆนะ ถึงแม้ว่าไลป์ซิกช่วงหลังจะผลงานมีแบบ สะดุดบ่อยนะครับทำแต้มหล่นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ในภาพรวมวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของผลงาน นักเตะทรงบอลอะไรต่างๆคือดูดีกว่าเบรเมนหลายเท่าเลยนะครับเบรเมนนะครับปัจจุบันในลีกก็อยู่อันดับ14กำลังหนีตายอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ผลงานไม่ดีด้วยนะครับแพ้มา4เกมติดแล้วนะครับผมก็หลักๆเลยเรื่องคือเรื่องของเกมรับนะครับเสียประตูเยอะมาก4เกมหลังสุดเนี่ยโดนยิงไป12ประตูนะครับเฉลี่ยแล้วเกมละ3ลูกนะครับก็ดูแล้วน่าเป็นห่วงนะครับผม วันนี้เรื่องของสภาพทีมนะครับไลป์ซิกค่อนข้างจะ full นะตัวหลักๆอยู่กันครบเลยนะครับก็ดูแล้วคิดว่าวันนี้เรื่องของการเก็บชัยชนะน่าจะไม่พลาดนะครับผมแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ราคาเปิดมามันค่อนข้างสูงนะเพราะว่าไลป์ซิกต่ออยู่ 1.5 นะครับต้องชนะ2ประตูขึ้นไปถึงจะได้เฮนะครับแต่ผมคิดว่าดูจากผลงานของไลป์ซิกแล้วก็เกมรับของเบรเมนแล้วผมคิดว่าทุกอย่างมันสอดคล้องกันนะก็คือเจ้าบ้านเกมรับห่วยแล้วก็เจอกับทีมที่ใหญ่กว่าด้วยอยู่แล้ววันนี้น่าจะรอดยากนะครับ ก็ให้เชียร์ไปที่ไลป์ซิกนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเลสเตอร์นะครับในศึก Friday Night นะครับผม เซาท์แฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับที่15นะครับก็อยู่ในพื้นที่หนีตายนะครับผมแต่ว่าแต้มเนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ประมาณ9แต้มนะครับผมก็ถือว่ายังปลอดภัยได้อยู่นะกับการลุ้นในช่วง5เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับผม ส่วนเลสเตอร์อยู่อันดับ3ตอนนี้นะครับ62คะแนนจาก33เกมนะครับผมก็ผลงานค่อนข้างโอเคเลยนะครับตอนนี้ก็ ผลงานดีนะชนะ3เกมติดแล้วนะครับผมชนะเซาท์แฮมป์ตันใน FA คัพมาแล้วก็2เกมลีกหลังสุดคือการชนะเวสต์บรอมกับพาเลสมานะครับ วันนี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันอีก1เกมนะครับผมเป็นการไปเยือนที่เซนต์แมรี่นะครับผมก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าตัวที่ว่าผลงานดีนะอย่างเลสเตอร์ชนะมา3เกมติดใช่ไหมส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแพ้มา3เกมรวดนะครับก็ดูแล้วคิดว่าทรงกำลังไม่ดีเลยตอนนี้นะครับ เรื่องของสภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะจัดชุดที่ดีได้ทั้งคู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยต้องเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมผมคิดว่าเลสเตอร์ดูภาษีดีกว่านะครับผมทางเรื่องของผลงานอะไรต่างๆนะครับราคาเปิดมาอยู่ที่ 0.5 ดูแล้วก็ต้องต่อไปที่เลสเตอร์นะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้ 2 คู่นะผมให้เลือกเชียร์ไปที่ 2ทีมต่อเลยคือไลป์ซิกและก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไปเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ